สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับประจำวันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 นะครับผมก็วันอังคารครับก็ฉากข้างหลังก็ออกสีชมพู นะครับผมจัดไปวันนี้ 4 คู่ครับเน้นๆ นะครับก็มี บาเยิร์นมิวนิกกับเบนฟิก้านะครับ โดยที่บาเยิร์นมิวนิกเหนือเบนฟิก้าอยู่ 0.5 สเต็ป นะครับผมเชื่อว่า เกมนี้น่าจะจบที่เสมอ คือไบเยิร์นมิวนิกมีสิทธิ์ชนะอยู่แล้วแหละ เหนือกว่าเบนฟิก้าทุกกระบวนท่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเกมนี้ผมเชื่อว่าไบเยิร์นมิวนิกน่าจะไม่เน้นมากเพราะในเมื่อทีมตัวนี้เข้ารอบไปแล้ว นะครับ ก็เชื่อว่าไบเยิร์นมิวนิกคงจะเสมอได้ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้หนักหนา นะครับคิดว่าเสมอกันครับคู่นี้จัดไปที่ เหยี่ยวลิสบอนครับเบนฟิก้า ส่วนคู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างโบคาจูเนียร์กับโอ๊กแลนด์ซิตี้ สมันน้อยของรายการนี้โดยเฉพาะโอ้โหเกมนัดแรกโดนไบเยิร์นมิวนิกถลุงไป10ลูก นะครับผมเองถึงกับเข็มขัดสั้นกันเลยทีเดียวนะครับคาดไม่ถึง นะครับใครจะไปคิดครับว่าจะแพ้ 10-0 นะครับเกมที่2โดนเบนฟิก้าถลุงอีก6ลูกนะครับ2นัดโดนไป16ลูกแล้วยังยิงไม่ได้เลยนะครับเสียเต็มๆ16ลูก เพราะฉะนั้นวันนี้เบนฟิก้าไม่ใช่โบคาจูเนียร์ เหนือกว่า 5.25 สเต็ป 5 ถึง 5.5 เลยเหรอโอ้โห นั่นหมายถึงว่าคุณต้องยิง6ลูกนะเนี่ยชัวร์ๆเพราะฉะนั้นจัดไปที่โบคาจูเนียร์ครับจะชนะ6ลูก ขนาดเบนฟิก้า6ลูกเขายังทำได้โบคาจูเนียร์ก็ยังทำได้ไบเยิร์นมิวนิกยิง10ลูกดูแล้วคงไม่น้อยหน้าหรอกครับเพราะฉะนั้นเกมนี้โบคาจูเนียร์ต้องยิงให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อลุ้นเข้ารอบนะครับเพื่อฟุกอยู่ดีเบนฟิก้าแพ้บาเยิร์นโบคาจูเนียร์ยิ้มเลยนะครับโอเคจัดไปครับคู่ที่2คู่ที่3ครับเป็นคู่ระหว่างเชลซีกับเอสเปรานนะครับผมของตูนิเซียใช่ไหมครับเป็นตูนิสก็คือตูนิเซีย ทีมจากเมืองหลวงของตูนิเซียเลยนะ จากเมืองหลวงของอังกฤษก็คือลอนดอนก็คือเชลซีนะครับ ก็ เชื่อว่าน่าจะเป็นทาง เชลซีจะชนะเอสเปราน ผมว่าน่าจะ2ลูกพอดีเอาสักมุมนึงเอาสักหน่อยนึงก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยตอนนั้นจัดไปที่สิงห์บลูครับเป็นตัวนักเมืองคันเชลซีชนะผมว่าน่าจะ 2-0 หรือ 3-1 นะครับผมคิดว่าประมาณนี้นะ แต่ถ้าถล่มไปเลยก็ดี นะครับแต่ถ้าเฉือนเท่านั้นก็ตาย <laughs> นะครับผม โอเคถ้าแค่เฉือนก็ไม่ได้นะครับตอนนั้นต้องชนะให้ได้2ลูกไว้ก่อนนะครับโอเคแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างฟลาเมงโก้กับลอสแอนเจลิสคู่นี้ฟลาเมงโก้ไม่เอาอะไรนะครับผมคิดว่าเสมอกันนะครับน่าจะเป็นลอสแอนเจลิสครับที่เป็นรองอยู่ 0.75 สเต็ปเนี่ยฟลาเมงโก้เหนือกว่า 0.75 สเต็ปจัดไปที่ลอสแองเจลิสนะครับผมของทางโอลิเวียชิลูครับอดีตกองหน้าของเชลซีเจอทีมเก่าไปแล้วครับโดนทีมเก่าสอยไป 2-0 นะครับผมเจอเกมแรกนะแต่เกมนี้ก็ดูแล้วน่าจะไว้ลายส่งท้ายก่อนจะตกรอบน่าจะเป็นทางลอสแองเจลิสครับที่ มีคะแนนแต่ไม่เพียงพอที่จะเข้ารอบนะครับจัดไปที่ดอยเจลิกครับก็จัดไปแล้วทั้งหมด4คู่นะครับผมแล้ว รอลุ้นกันครับค่ำคืนวันนี้ว่าสุดท้ายแล้ว ผลประกอบการจะเป็นอย่างไรนะครับ ผิดไม่ผิดถูกไม่ถูกให้รู้กันไปเลยนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับค่ำคืนวันนี้ครับขอบคุณครับขอให้โชคดีทุกท่านครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Daily Soccer ฟุตบอลเลยว่ะ yeah.